สบายดีพี่น้อง FC จะหักแพงหมดทุกคนเด้อ กินข้าวนำแม่หมอนเด้อ เบิ่งในต้มหน่อไม้ไล่ แซ่บๆเด้อต้มจืดจืดอันนี้ก็คือหมูหันเด้อพี่น้อง ซื้อมาสู่ลูกสู่เต้ากินนี่ก็ตำบักหุ่ง ฝีมือนางมนเด้อพี่น้องเด้อ แจ่วกะปิหรือแจ่วปลาแดกนี่แหละอันนี้ก็ได้กินตำ กินหน่อไม้ต้มเนาะพี่น้องเนาะ มาแซ่บๆนำกันเด้อ สบายดีพี่น้อง
สบายดีพี่น้อง
FC ที่ฮักแพงหมดทุกคนเด้
มาเด้อพี่น้อง
อทางลาวทางไทยทางต่างประเทศ
ซิมมึงมัน
มากินข้าว FC ทางต่างประเทศมากินข้าวนำแม่หมอนเด้อ
แซ่บ
เนาะ
คอยตำ
ตำบักหุ่งหมูหันต้มหน่อไม้ไล่ มากินพร้อมหน้าพร้อมตากันกับลูกกับเต้ามีความสุขพี่น้องม่วนหลาย สบายใจ
กับหมูหันบ่แม่หมูหันบ่นี่แม่
หมูหัน
สวัสดีจ้าสบายด
ก็ไปซื้อมาบ่
ี
ไปตลาดกำลังอุ่นเมื่อวาน
แซ่บเลยเหรอ
ซื้อ แซ่บเราเห็ดแซ่บ
ค่อยคิดว่ามันดอนออกนะ ก็เลยไปจอบให้สิดอก
แม่ไม่ต้ม
ตอนนั้นอีแม่ปอกเขาก็กินไปหลายเติบละ
แซ่บมัน หวาน
แซ่บไอ้ตำหุ่งนี่
แซ่บ
แต่เป็นงัวลายป่ะนี่
ทำหูแซ่บ
ให้เครื่องครบ
เหมาะ
สมพอ สมพอดอก
ใส่ลายแสบลายว่ะ
อืม
ใส่ลายแสบลาย
ถ้าบ่ใช่บ่แซ่บเลย ง่ายย้อนเป็นนัว กับปลาแดก อร่อย
แซ่บ แซ่บอย่างเดียว
แซ่บ นี่ก็น่าแซ่บแซ่บ
หมูนี่ก็แซ่บอยู่เด้
หมูหันก็แซ่บ
หมูหัน
คันผู้ใดมีการมีงานสั่งแล้วเห็ดปิ่นให้เป็นโตเลยบ่ยาก
โตเท่าไหร่
แม่น ยิงตามตัวสำใดสำใดตัวล้านปลายมีตัว7-8 แสนมี
แพงเนาะ
แพงไหนหมูแพงไหน หมูเหอะ
หมูตัวใหญ่แบบนี้
ง่ายได้เนี่ย
สั่งเขากินเลยบ่
สั่งไปเลย
ขนาดหมูแม่น้ำโขง
แล้วเราขอกินปีกายเนี่ย
หมูหัน
หมูตัวไหนสั่งแล้วให้
อืม พอเห็นอยู่ เขาก็คิดอยากนำอยู่วะ โอ้ย แม่ยายมอนเด้อเขาคืออยากนำเจ้า
สั่งเป็นโตเลยมากิน
บ่กินฮอดลูกบ่เนาะว่ะกินหมูตัวนึงตัวบักใหญ่แน่นี่
มันคือฮอดแล้วแต่เฮากินกันดีๆแล้วก็ยังไม่ได้ชน
เจ้ากินดีๆแต่ไม่ได้เอิ้นข่อยกิน
บ่แล้ว ไม่ได้แล้วบ่ต้องมากินน้ำข่อยเด้อ
เอาตอนหายเนาะ
ก็จะเอิ้น
ตอนหายบ่ให้กินแหละ
บ่ให้กินนะบ่ต้องเว้าถึงนี่เอ่ยชื่อก็บ่ให้เอ่ยนะนี่บ่ให้เอ่ย
ให้เอ่ยอย่าเอ่ยขึ้นชื่อคอยเนี่ย
แนวว่าหายแล้วเนาะแนวว่าหายแล้วฉันสิว่าหาย
มันยามถือกันแล้วโอ้ยมามามากินมากินแม่
เหม็นกับหอมนะเวลาถือกันนะ
โอ้ยข่อยก็มีเพื่อนดี มีเพื่อนดีทางเยอรมัน ค่ะเงินให้แม่
จะบอกได้แม่โต๊ดนะ
คนนั้นแหละเราให้ออกสื่อเรา
ออกเรียบร้อยแล้ว
ปีใหม่ สั่งหมูมากินเด้อเฮ้ยได้ป่ะ
ทางนั้นบัดบึ้นรถไผดูหิว
เสียงรถก็พอเสียงรถ
มาน่านอนกินนมอยู่
กินข้าวเปียกอิ่มแล้ว
เบิดบ่ข้าวเปียกเพิ่นกินนะ
นั่งบนรถ
สดจะน้ำ
อะไรนี่หันไม่สวย
มากินน้ำมากินเก่งนะ คอยมาต้มแล้วเขาได้ข้าวเปียกมาต้มให้มันนั่นแหละ
มักสดน้ำ
ต้มถ้วยน้อยๆให้เพิ่นนำเช้า มากินข้าวมันไก่
น้ำผลหนัก
สดน้ำ จืดคักเลยเนาะไม่ไร น้องอ้น
ฟองน้ำ
น้องอ้นมาย่างบะจืด
ข่อยต้มใส่เกลือข่อยใส่น้ำตาล กระเทียมน้ำตาลลง
จืดไว้ขนมมัน นะ
หอมไอเผ็ดนะมากหนักไอต้มน้ำไม่ไร
จืดไว้ขนมมัน
มนไปหามาต้มอีกเด้อ
ฟังพ่อแม่ว่า
เจ้าพี่บ้าน
จืดไว้ขนมมันได้ยินบ่แม่ว่า มันจะว่าจืดไว้หน่อไม้อันนี้
ถ่ายคลิปอยู่เขาบอกแบบนี้
<laughs> ก็เยอะ
มันเป็นหยัง
ไม่เป็นไรค่ะแม่
มันตัวเอง อ่ะธรรมชาติไปลูก เขาจะหูว่า
เดี๋ยวว่าจืดไว้หน่อไม้อันนี้แม่มอนบอกจืดไว้ขนมอันนี้
ร่างกล้องก็ยังว่าหยอกแม่นั่นตลอด
ใครอยากรู้ว่า
แบบมันจะเอาตัวตนของเราเองเลย แม่สิบอกให้แม่
ติดเขาว่ามีมันตั้งกินข้างล่างพี่น้อง
มาตั้งเนี่ยเห็ดแล้วก็ปวดแขนเหรอวะ
บ่ เนี่ยไปเลย ไม่ได้นะ ทำบายนะ
โต๊ะข่อยน้อยเนาะ แต่เก่ากับโต๊ะข่อยก็พอดีอยู่
นี่แม่บ่ะเอาโต๊ะกันนะเข้ามาในเอาเตียงออกไป
มันเปียกพ้นน่ะมันสิดอกเบิด
อืม
ขายางกู
ไม่รุดหรือเปล่าน่ะ
ไปเบิ่งนะเดี๋ยวบอกไม่เด่น
อีครับ
เครื่องไหน พี่น้องมา
บ่กินเท่านั้นเลย
ขอโต๊ะก่อนว่าจะเบิ่งมันหน้าก่อน แซ่บ กินข้าวเปียกมาแล้วนี่นะคุณเจ้าฮะกินก่อนแล้วอิ่มเนี่ยครับ
เดี๋ยว ยังเปิด
กินก็อิ่มเลยเนาะ
นะ
แซ่บ น้ำจิ้มมันได้ใช่ไหม
เนี่ยจริงๆบ่มัก ข่อยกินมันเย็น มันก็สิได้ยุบตำหุงแซ่บ
หนังมันกรอบแล้วเนาะ เอามาอุ่นมัน
กรอบแล้วของเขาอุ่น อุ่นแต่ไม่ร้อน
เบิ่งให้แม่เฒ่าด้วย แซ่บตำหู
ตำมันแซ่บตำแซ่บ ค่ะ
ซื้อน้ำกินแซ่บ
จะได้มากินใส่หมดเนาะ
เผ็ดข่อยก็จะกินน้ำเลยเด้อพี่น้อง
ใหม่ก็คิดเลยเหรอ
น้ำก็ได้พี่น้องเด้อ
ขึ้นมาใหม่เหรอ ใหม่กระจายเงา ไป
แม่จะมีบัตรเติมเงินบ่
มี
แต่เอาให้นี่เด้อ เครื่องครัวข่อยโหลดไวไฟมันช้า
ได้บ่
ได้ถ้ามันช้ากันยังวะ
ของข่อยข้าวเดียวได้อยู่ราคาของเขา ข้าวเดียวแล้ว
ของข่อยกับข้าวเดียวกัน
ไปเลยนั่งบนทางขับมาที่เดียว แล้ว แห้งเลยจะใครล่ะ ดูนี่ หาที่10 นาทีแล้ว หมูอะไร
เอาคลิปนี้ก็ไปก่อนพี่น้องขอบคุณทุกไลค์ทุกเมนทุกคนที่เข้ามารับชมช่องแม่หมอนคนใจสู้ด้วยจ้า
คลิปนี้กะแม่มอนลาไปก่อนเด้อพี่น้องเด้อฝากกดแชร์กดไลค์ซับตะไคร้ให้ส่องแม่มอนคนใจสู้เด้อจ้า บาย
บาย